ขณะนี้เวลา 16 นาฬิกา ตรง หมดเวลาเรียนคาบเรียนที่เก้า
เฮ้ยซีเล่นบอลกัน
ไม่เอาอะไม่เล่น
มึงเป็นไรเนี่ยช่วงนี้ขอบตาดำเรียนก็ไม่เรียนบอลก็ไม่เล่น
ไม่ต้องยุ่งนะ
โอ้โหพูดงี้ได้ไงเนี่ย
ไปเพื่อนเนื้อพร้อมแล้ว ไปเพื่อนเจ็บใจเพื่อน
เฮ้ยพวกมึงทำอะไรเนี่ยแม่งไม่ดีเลยนะเว้ยที่มึงมานั่งสำเร็จเมาอย่างเงี้ย เลิกเถอะ
เฮ้ย กูไม่เลิกเว้ย ไม่สน มึงอะมาดูกับกูปะเหี้ยของดี
ไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ยไม่ดีต่อสุขภาพ
ไปดีกว่า
มาลุกมาลุก
อะไรของมึงไว้สิ
ลุก มึงรู้ป่าวว่าไอ้ฟาริสกับไอ้สิงห์อ่ะมึงดูดเนื้อนะเว้ย
ใช่เหรอ งั้นเราควรตีตัวออกห่างจากพวกมันดีกว่า เราไปบอกครูกันดีกว่าให้พวกมันปรับนิสัย
เออเดี๋ยวกูบอกให้
โอเคจัดไป
ครูครับมีเพื่อนแอบดูดเนื้อหลังห้องน้ำครับครู
ใช่เหรอ อ่าได้เดี๋ยวครูไปดูให้อ่ะ
เฮ้ยทำไรเหี้ยกูมา นั่งจะบอกแล้วกู ไปไหน
ทำไมเธอถึงทำอย่างนี้
ผมเครียดนิดหน่อยครับครู
เครียดเรื่องอะไร
ไอ้พวกตรงนั้นนะครับครูใต้สะพานลอยครับครูที่เก่าๆเขามาท้าผมต่อยครับครู
แล้วเธอจะไปสนใจว่าทำไม
ผมกับเพื่อนวิ่งไม่ทันครับ
อ้าว แล้วเธอรู้ไหมเธอกินเนี่ยเธอเสพเนี่ย มีแต่ผลเสียถ้ามันกินสมองเธอขึ้นมาเธอจะทำยังไงฮะ
แล้วผมยังไงครับผมพวกผมเครียดมากเลยครับ
ดูอย่างเพื่อนเขาเนี่ย วิธีระบายความเครียดของเขาเนี่ยเขาเล่นฟุตบอลเขาฟังเพลงเขาดูหนังเขาคุยกับเพื่อนทำงานบ้างอะไรบ้างเนี่ย ทำไมเขาคลายเครียดได้ทำไมเราทำไม่ได้ ทำหัดจำก็เป็นแบบอย่างบ้าง ตัวอย่างที่ดีก็มี กูไม่อยากทำแบบนี้ให้กับพวกเธอเนี่ย เลิกให้กูได้ไหม
ครูผมรับปากว่าจะเลิกแน่นอนครับครู
ไม่เป็นไรนะ ผิดพลาดแล้วก็เอาใหม่